สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสมาร์ทรับบทเป็นจินครับ
บูมครับรับบทเป็นอาคินครับ
พวกเรามาจาก Top Form กอดกันมั้ยนายตัวท็อป อย่างแรกเลยขอขอบคุณก่อนเลยครับผมที่ทำให้ทะลุหนึ่งล้านขอบคุณทุกๆคนมากครับ ขอบคุณมากๆครับ
ก็อาคินนะครับ เป็นหนุ่มหน้ากอด ห้า ปีซ้อนนะครับผม
รับบทเป็นจินนะครับ จินเขาจะมีอ่าเขาเรียกว่ามีความเป็นซูเปอร์สตาร์
หืม
อ่ามีความเป็นซูเปอร์สตาร์เพราะว่า
ไม่ไม่ให้ไม่ให้
แต่ผมจะเอา
โอเคเฮ้ยช่วยด้วย
<laughs> มีความเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถทางด้านการแสดงสูงทำให้เขาแบบได้ได้รับการยอมรับในวงการบันเทิงเร็วมากๆครับ
ใช่ครับ ก็สำหรับอาคินนะครับ ก็เป็นเอ่อนักแสดงตัวท็อปครับ เป็นหนุ่มหน้ากอด ห้า ปีซ้อน แล้วก็เอ่อมีความช่ำชองในการที่เป็นนักแสดงตั้งแต่เด็ก มีความเป็น professional สูงมากครับ
ยาว
ใช่ครับ แล้วก็เอ่ออาคินเนี่ยจะมีคุณย่าเป็นไอดอลครับ ซึ่งคุณย่าเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร นักแสดงกิตติมศักดิ์ใช่ไหม
มันมันผมจำได้มันยาวมาก
ใช่ ผู้คุณวุฒิถูก
เออ
ถูกครับ ถูก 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 อันนี้เลย
เอ่อขอ spoil จะคือมันมีเหตุการณ์มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราสองคนได้ร่วมงานกันอ่าแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ ณ เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ตัวของจิน spark เกิดความรู้สึกที่ไม่อยากเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นแบบตามจงตามจีบนู่นนี่นั่นก็ตามนั้น
อื ม
เกริ่นได้ว่าเพราะเพราะความสามารถในในด้านการแสดงของเขาอืม
อืม
ทำให้เราสนใจในตัวเขา
อืม อืม อืม
ใช่
อืม
ตอนแรกแค่อย่างนี้อย่างเดียว
ไม่น่ารักเหรอ
น่ารักน่ารัก
ดังๆสิ
ผมว่าไม่น่าดีนะถ้าดัง
ตอบดีๆนะ
ๆถ้าอาคินนะพี่บูมครับแต่แต่คือถ้าจินอาจจะให้อาคินมากกว่าแต่ถ้ามาร์ทก็ต้องให้พี่บูมมากกว่า
เอ้ย
เหตุการณ์ไหนครับ
มีเยอะ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามารู้ตอนที่มีคนแท็กมานี่แหละ
ผมแอบทำ
ไอตอนไลฟ์อยู่อะไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยแบบ ฮะ ทำ จะมาทำอะไรอะ
แล้วผมไม่บอกด้วยนะก็อืมปล่อยเบอร์ ถ้าถ้าถ้าคงไม่คงคงไม่คงไม่ไปเค้นพี่เขาแบบพี่กินเลยสิผมจะกินต่อจากปากพี่ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าเราเห็นเราก็แบบเออเอามา
ช่วยด้วย
เพียวๆเพียวๆไปครับตอนนั้นพี่บูมไม่รู้ใช่พี่บูมไม่รู้ตัว
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เลยเลย มารู้ทีหลัง จริง ไม่รู้ ไม่รู้เลยเลย แล้วก็แบบ จริง นี่ชอบทำอะไรแบบคาดเดาไม่ได้
ก็มันเลอะแล้วแบบเราอยู่ที่คาเฟ่ถ้าไปทิ้งถ้าไปทิ้งถ้าไปทิ้งทำไมจะตีแล้วเหรอ
ดีๆนะ
ไม่ผมแค่จะอธิบายว่าแบบก็เห็นเลอะก็เราปัดมันอยู่ในมือแล้วถ้าเราดีดลงแบบเราอยู่ตรงคาเฟ่เดี๋ยวร้านเขาจะไม่สะอาดให้มันจบที่เรา อืมไม่รักเขา
อืม
ใช่
<laughs> แล้วผมชงเอง <laughs>
<chuckles> ก็คือ เอ่อ เอ่อ ประทับใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไม่รู้ แล้วก็แบบ อืม เขิน
เหมือนจริง
อืม
อืม
หยุด
โอเคโอเค
หยุด อืม ครับ ก็ ก็นั่นแหละ อืม อืม
อย่างแรกเลยขอขอบคุณก่อนเลยครับผมที่ทำให้ทะลุหนึ่งล้านขอบคุณทุกๆคนมากครับขอบคุณมากๆครับ
อ่า สำหรับใครที่อยากดูนะครับ ก็สามารถดูได้ที่
WeTV Original นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกวันพฤหัสสองทุ่มนะครับ
อืม
เวลานี้เลย
ใช่ครับ ก็สำหรับใครที่ไม่สะดวกที่ดูในแอปพลิเคชันเนี่ย ก็สามารถดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี ครับ